สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้มาบ้านสังกะลีนะครับ ซึ่งเป็นบ้านใกล้ๆ กันกับบ้านนาขามนะครับ เป็นบ้านพี่เมืองน้องอยู่ใกล้ๆ กันครับ ผมได้เข้ามาหาพี่น้องผมอยู่ที่บ้านสังกะลี ได้มาพบกันกับพวกเพิ่นกำลังสิทำตกแต่งพิธีไว้ท่าต้อนรับพี่น้อง เพิ่นสิทำเป็นบุญขอดสิมนะครับ เพิ่นได้จัดเตรียมแต่งตกแต่งสถานที่ เพื่อจะทำบุญขอดสิมนะครับ ในเดือนจะมานี้นะครับ ผมก็เลยได้นำภาพ โดยที่ว่าบังเอิญผมเข้ามาก็เจอพวกผู้เฒ่า แล้วก็คนไทบ้านนะครับ เพิ่นมาร่วมใจกันทำตกแต่งสถานที่ เพื่อจะทำบุญขอดสิมนะครับ อันนี้ก็คือผู้ใหญ่ที่เป็นพี่น้องกันกับผมครับ ก็ต้องขออภัยเสียงในฟิล์มขาดหายไปนะครับผม ต้องขออภัย ต่อจากนี้ก็คงจะเป็นเสียงที่อยู่ในฟิล์มนะครับ อยู่ในฟิล์มก็คงต่อจากนี้นะครับเพื่อนๆ ขออภัยครับ ครับ ต่อจากนี้ก็คงจะเป็นเสียงอยู่ในต้นฉบับนะครับผม ต้องขออภัยเพื่อนๆ นะครับ อันนี้ก็คือพ่อใหญ่ที่ผมมาพบเพิ่นนะครับ ซึ่งเพิ่นเป็นพ่อใหญ่ผมอยู่บ้านสังกะลีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องขออภัยท่านผู้ชมครับผม ต่อไปก็คงเป็นเสียงในฟิล์มครับผม ขออนุญาตหลวงพ่อครับ จับเว้าเลยก็ได้ครับผม
เจริญพรเจริญธรรมญาติโยม หลวงพ่ออนันต์อามาโลวัดประภัตวาสบ้านสังกะรีอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย จะได้เตรียมงาน ฉลองโบสถ์ ในวันที่ ออกพรรษา 29 ตุลาคมวันที่ 1 พฤศจิกาเป็นวันเริ่มฉลองต่อ
ครับผม
จนถึงวันที่ 5 วันที่ 2 นี่หมอลำคำปุ่น
ทั้งหมดกี่วันครับหลวงพ่อ
ทั้งหมด 5 วัน
5 วัน
ตัดไว้วันที่ 5 บ่าย 3 โมง 1 ถึง 5 พฤศจิกา
ครับผม
บ่ายวันที่ 2 มีหมอลำคำปุ่นวันที่ 4 มีหมอลำกลางวัน
หมอลำคำปุ่นนี่เป็นหมอลำย้อนยุคหรือครับ
หมอลำใหญ่ หมอลำใหญ่เหมือนกับ แนวไปทางปฐม
โอ
ศิลป์อะไรทำนองเนี้ย
้
300,000 อ่ะ
โอ้
เพราะว่าทาง ชาวบ้านเขาอยากให้มีสักวัน
เอออยาก
ปกติไม่อยากให้มี
ปกติไม่อยากให้มีแต่ครั้งนี้ก็เป็น
ตอนนี้ก็เลยว่ามันขัดไม่ได้
งาน
เป็นงานมงคลงาน
มงคลอุโบสถศีลเนาะ
ใช่อุโบสถศีล
เป็นบุญถอดศีลใหญ่
ใช่ใช่นี่แหละก็เลยจัดเพราะว่าเจ้าภาพคนเจ้าภาพมือใหญ่เขาขอให้มีก็เลยตาม
โอ้ครับผม
เขาช่วยออกด้วยหมอลำอย่างเงี้ย เนี่ย
ดีดีครับสบจังหวะที่ผมได้มาพบกับหลวงพ่อแล้วก็ได้มาได้ทายทำในวัดว่าเฮาได้
อาสาธุอโม
เผยแพร่ให้พี่น้องเฮาได้รู้จักมาสร้างบุญสร้างกุศลเนาะร่วมบุญร่วมกุศล คือเฮ็ดบุญถอดศีลนี่ก็เป็นประเพณีเนาะครับผม
ประเพณีทางภาคอีสานท่ว
ทางัภาคอี
ทุกจังหวัดแต่ว่าวัดหนึ่งครั้งเดียว
ครับผม
ที่การฉลองโบสถ์
เออ
เนี่ยมันเป็นอานิสงส์เยอะอานิสงส์ใหญ่
คือ เออครับ
ในการฉลองโบสถ์
คือจะฝังลูกพัทธสีมา ในระยะใกล้ๆนี้ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่ ใกล้ๆเนี่ยจะถึงเนี่ยนี่ออกพรรษาที่ 29
ขอประทานอภัยท่านหลวงพ่อมาแต่ไหนเนาะคือ
หลวงพ่อคนโคราช
หลวงพ่อคนโคราชมาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
โคราชกันเองอย่าเกรงใจกัน
เออ <laughs> โคราช
หลวงพ่อคุณสีคิ้วอำเภอสีคิ้ว
โอ้ ครับผม
ใกล้ๆกระดาษกุนทดหลวงพ่อคุณ
อืม ผมก็เป็นคนที่เกิดอยู่พื้นที่บ้านนาขามสังกะรีนะครับผม้
โอ
คนบ้านนาขาม ครับผมเกิดอยู่ที่ตรงนี้
เกิดอยู่ที่นี่
แต่ไปโตที่อำเภอนายุง
โอ้เผยแพร่เนอะบ้านเจ้าของเองเนี่ยเผยแพร่เนี่ยให้คนมาก็เที่ยวเยอะปิดทองลูกนี้ไม่ได้เยอะเพราะมันเป็นงานบุญใหญ่
ครับผม ครับผม
อยากบอกศรัทธาญาติโยมทั้งสี่ทิศมารวมกันวันสุดท้ายคือเทวดาเขาจะมาอนุโมทนาให้
สาธุสาธุ สาธุ
ในการตัดลูกหวาย ลูกหวายนี่คือยังไม่หมดยังมีให้จองอยู่
อืม
บริวาร108นี่ยังเหลืออยู่ลูกละ 3,000 กับมีด1 เล่ม เจ้าภาพนี่คือบอกชื่อนามสกุล
อืม
หรือบอกในครอบครัวในนามครอบครัวก็ได้
เออหลวงพ่อ
จะยิงใส่มีด
หลวงพ่อช่วย บอกเบอร์โทรไว้ก็ได้ครับ
บอกเบอร์โทรของหลวงพ่อคือ 0800243 277
มี
หลวงพ่ออนันต์อามโล
อันนั้น
วัดประพัตวาสบ้านสังกะลีอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย มีอยาก
มีเบอร์เดียวหรือครับผม
มีเบอร์เดียวใช่เบอร์เดียวอยากเป็นเจ้าภาพโทรมาได้เบอร์นี้ ส่งชื่อบอกชื่อนามสกุลหรือครอบครัว จะยิงใส่มีด เล่มละเป็นเจ้าภาพเล่มละ 3,000 บริวารแต่เล่มโทนี่ เล่มละ10,000รอบโบสถ์8รูปอ่ะ
ครับผม
ลูกโทใช่ไหม แต่ลูกเอกนี่มีเจ้าภาพใหญ่แล้วจองแล้ว ลูกละแสนแมวเยอะ
โอ้
ไปกันร่วมกันเจ้าภาพพ่อนายกเขาจองนะ
สาธุ ครับ
บริวารลูกโทลูกละ10,000ไอ้เล่มละ10,000ลูกหนึ่งนี่ตัดได้5เจ้าภาพ ลูกโทแต่บริวารนี่ลูกต่อเล่ม
ผมได้คุยกับหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อให้ข้อมูลนะครับผม ให้ข้อมูลที่จะต้องทำบุญนะครับ
ใช่สาธุสาธุ
ทำบุญที่นี่วัดนี้นะครับผม ผมได้มีโอกาสเข้ามา เที่ยวบริเวณวัดแล้วก็ถ่าย ทำคลิปให้เพื่อนๆให้ ทุกคนได้เห็นได้รู้จักว่าวัดที่ผมถ่ายอยู่ตรงนี้คือ พื้นที่อยู่ที่อำเภอไหนจังหวัดไหนครับหลวงพ่อ
พื้นที่วัดนี่เหรอ
ครับอยู่อำเภอไหน
อยู่อำเภอสังคม
ครับ
จังหวัดหนองคาย ทางมาก็ไม่ไกลถ้าเกิดมันสุดเขตของจังหวัดหนองคายอำเภอสังคม ถ้าจะมาจากทางหนองคายก็มาท่าบ่อศรีเชียงใหม่ แล้วก็มาอำเภอสังคม
อันนี้ขึ้นอำเภอสังคมใช่ไหมครับ
อำเภอสังคม
อยู่ติดแม่น้ำโขงเนาะ
อยู่ติดแม่น้ำโขงฝั่งลาวเลย
เป็นที่ท่องเที่ยว
ที่ท่องเที่ยวเลยน้ำกำลังขึ้นเยอะเลยตอนนี้
ด้วย <laughs>
งามเมื่อกี้หลวงพ่อไปผาใหญ่ไปเอาผ้าไตรมาเตรียมงาน
โอ้ไปวัดไอ้หลวงปู่
ภูเพชร
เพชร ครับผม
วัดถ้ำก็ไป
โอ้ครับ
สองวัดที่ไปเมื่อกี้คือวัดผาใหญ่ภูเพชร
ครับผม
วัดถ้ำกับลูกศิษย์ของสายภูเพชรวัดถ้ำที่ไปเที่ยวพญานาคอะลอดถ้ำ
ครับ ครับ
ไปเอาพระเหรียญให้ครูบาอาจารย์ปลุกเสกให้
อืม ครับ
ก็ลงมานี่ก็มาเตรียมงานกันทุกฝ่าย
อืม
ชาวบ้านก็ช่วยกันดีอยู่ที่นี่คนละไม้คนละมือ
ครับ ครับผม ผมต้องขออนุญาตหลวงพ่อ ถ่ายทำรอบๆบริเวณวัดได้ไหม
ได้ อาสาธุ
ให้ดูครับผม
สาธุ
ผมขอขอบคุณครับหลวงพ่อครับผม
เจริญพรเจริญธรรมสาธุ
อันนี้คือเป็นกุฏิ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ โอ้ต้นโพธิ์ต้นนี้คือที่ ค้อมวัดพุ่นนะครับนะต้นโพธิ์นี่ เป็นกุฏิหลังเก่าๆ ก็มีครับเพื่อนๆ ติด ว่ามันแม่น้ำห้วย เป็นสระติดวัดเนาะ โอ้ ร่มรื่นดีว่ะ มีสระอยู่ติดวัดพร้อม พื้นที่วัดนี่จักไร่เกาะ ต้องถามผู้เพิ่นรู้จักพุ้นล่ะเนาะ โอ้ เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมที่ทำบุญขอดสิมเนาะ ก็พอดีสบจังหวะ เฮ็ดดอกไม้ดอกตอก ใส่วัดใส่วาเนาะ เตรียมงานเฮ็ดบุญคอดสิมว่าติ
เตรียมงานบุญคอดสิม
พากันเฮ็ดจั่งซี้เนาะ แม่ตู้เนาะ
จ้า ดูสิ ดูสิ
ดู เอาฝีมือมาเบิ่ง ฝีไม้ลายมือมาเบิ่ง โอ้
เวลาเอาใส่กับผ้าไก่ค่ะ
ใส่กับผ้าไก่บ่ จ้ะ โอ้
ของขวัญให้
โอ้ จั่งแม่น จั่งแม่นเฮ็ดงาม อันนั้นมันหยังหั่นนะ อันนั้นมันหยัง
อันนี้สิเฮ็ดยอด อันเฮ็ดอันยอดเก้าชั้น เก้าชั้น พาสีน่ะ พาขวัญ โอ้ พาขวัญ อันนี้นาง เอ้ย เราเบิ่งนี่นางนะ
ใช่ล่ะ
ในกลุ่มนั่นน่ะ เอ้ย นางน่ะ เอามาใส่ลงไป
เนี่ย โอ้ เฮ็ดงามเนาะ เฮ็ดเอาบ่นี่ โอ้ <laughs> โอ้ เฮ็ดเป็นช่อเป็นช่อไว้ แหล่งผลิตอยู่นี่เนาะ ผลิตคือสร้างจำเป็นเนาะ บ่ เป็นอาชีพอีหลีบ่ โอ้
ผู้ใดสนใจติดต่อได้
ติดต่อได้ว่าติ เออ บ่ โอ้ อยู่ที่ใดล่ะ ติดต่อไปทางใดล่ะ หือ บ่ เอ้า อยู่บ้านสังกะลีนี่มีอันผู้เฮ็ดคักปานนี้ เฮ็ดเป็นปานนี้อยู่ตั๊วซั่นน่ะเนาะ โอ้ เอ้า
ยามตั้งให้หมู่เจ้ามาเบิ่งเด้อ
เออ มาอยู่ มาขอสิมนะ เพราะว่าไปเว้ากับอันหลวงพ่อเพิ่น เจ้าอาวาสเพิ่นแล้ว ไปคุยกับเพิ่นแล้ว เพิ่นแนะนำให้ เพิ่นบอกข่าวให้แล้วล่ะ <laughs> ก็สิได้เอา คือเอาเป็นยูทูบนะแม่ใหญ่ เป็นยูทูบ
ม้วนมันนะเห็นบ่
เออ นี่เนาะ นี่เนาะ อันซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดเอาเนาะ โอ้
เป็นหมื่นกว่าแล้วเด้นะซื้อนะ
เนี่ย เป็นสุคนตั๊ว ได้เบิ่งไปคักๆ แล้ววะ
มันมีหลายอย่าง นี่หลานเจ้านั้นมันเงยหน้าแล้วถ่ายเอาเจ้า
ว่า
มันไปเจ้าว่าน่ะ
บ่รู้เลย เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นบ่ได้
น้องมันจ้าสุรินทร์นะ
บ่ เออ
ไปอยู่กรุงเทพฯ มา มาอยู่เฮือนอยู่ซานมันแล้วบัดเนี้ย
โชคดี อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อแม่ตู้เด้อ ให้ได้ทำบุญทำกุศลไปเรื่อยๆ เนาะ
เออ เพิ่นแต่งให้สิงามเนี่ย
เออ เพิ่นแต่งงามๆ แล้ว ครับ ครับ เดี๋ยวก็สิได้บอกให้พี่น้องเฮามาเที่ยวมาเบิ่งอยู่ดอก มาทำบุญทำกุศลนำกัน เออ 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 นี่ฝ้ายผูกแขน
สวยงามเลย
เออ ฮอดมื้อนั้นก็ผู้ใดอยากมาผูกแขนก็มาเด้อนี่เนาะ
สวย
มีแต่อันสวยๆ
มีหวายพร้อม
เออ
หวายขอบสิม
มีหวายพร้อม เอา โอ้ โอกาสดีตัวมื้อนี้มาได้มาพ้อพอดีเนาะ แล้วมาเห็นพอดี กำลังเตรียมการเตรียมงานไว้พอดี เออ ถือว่าเป็นประเพณีบุญขวัญสิมที่ยิ่งใหญ่เนาะ เออ ภาคพื้นอีสานเฮา เออ บ้าน บ่อีหลีก็บ่พ้อกันคือว่าน่ะ เดี๋ยวสิบอกให้ดอก
ก็ยูทูบแล้วมันก็มีช่องตัวไป
ศาลาหลังเก่าของสั้นพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ อยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนครับ พ้อกันอีกคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ